วท่อจาแม่จาที่เป็นกลุ่มตัวอย่างของเรา100คนดูซิว่ามีปัญหาอะไรมากที่สุดแทนแทๆน,ทนออกมาแล้วดันค่ะโอ้โหนี่เลยครับ<แ>ผมปัญหาข้อเข่าเสื่อม47คนครับใชมันในเลือด23คนความดัน18เบาหวาน7และต้อ อีกค่านะเพราะฉะนั้นเราใส่ใจอันดับแรกเลยถกตอครับเกือบครึ่งเลยนะคะ47คนมีปัญหาข้อกระดูกถูกไหมอฮ้ยอันนี้40อัพนะจนถึงผู้สูงอายุที่เราไปสำรวจมานะคุณนะใช่ก็คือวัยเราเท่านๆนี้แหละเอาอย่างนี้คอลลาเจนอ่ทานกันอยู่ถูกไหมคะแต่ทำไมยังมีปัญหาด้านในอยู่ถูกป้าวันนี้เราจะมีสิ่งหนึ่งที่มาตอบโจทย์ตระกูลเวลยูมั่นใจเชื่อถือได้อยู่แล้วแต่เวลยูออกสินค้าตัวใหม่ตอบโจทย์ ตรงใจพ่อจ๋าแม่จ๋ามากกว่าเดิมอยู่ทางด้านนู้นเลยนี่เลยครับว้าวว้าวจบมือเบลยูคอลลาเจนไทป์2พลัสแคลเซียมนั่นเองครับใช่เลยเป็นสูตรใหม่สูตรเดิมมาเจ๋งอยู่แล้วบอกเลยว่าเจ๋งอยู่แล้วแต่สูตรใหม่พัฒนาให้ตรงใจมากยิ่งขึ้น <c oughs> เพราะปัญหาไม่ได้มีเฉพาะข้อกรอบกรอบแก๊บแกบหรือว่าปวดล้านนะถูกต้องปัญหาอยู่ที่กระดูกด้วยซึ่งเป็นปัญหาที่เรามองไม่เห็นเลยสูตรใหม่เ a ลยูคอลลาเจนไทป์2พลัสแคลเซียมนะคะเป็นสูตรใหม่เพื่อเข้าและกระดูกโดยตรง <c oughs> ใช่แล้วครับเบละภายนอก ะะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านสารสกัดจะมาให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมด้วยขอเชิญพบกับคุณจ๋าสุวพีครับสวัสดีค่ะเนะะี่ยวันนี้ได้เจอผู้เชี่ยวชาญตัวจริงสิ่งจริงถามไม่รู้ไปเลยเ <c oughs> ดีเย๋ยวพ่อแม,แม่ทางบ้านด้วยนะครับที่สงสัยกันอยู่นะี่เป็นยังไงทําไมเราถึงหลีกเลี่ยงปัญหาอีกขอ้อเจ็บข้ออะไรอย่างงี้มันไม่ได้เลยคะเพราะว่าข้อมันเป็นตัวรับแรงกระแทกไงคะแล้วเราใช้กันมาตั้งแต่เราเกิดเราขยันตลอดใช่แล้วก็ใช้งานมันหนักมากแต่สําคัญคือเราไม่ได้ดูแลมันเลยเพราะฉะนั้น ที่มันจะเสียได้แล้วโดยเฉพาะในผู้สูงอายุบางทีดูลกว่าจะได้มาดูแลสายไปลคะค่ะเรากินอาหารเสริมเยอะมากเลยนะเรายังช่วยไปไม่ได้ถึงลึกใช่เ<บ>พราะว่าต้องดูค่ะว่าที่เรากินมันครอบคลุมไหมด้วยครอพิมอาการไหมแล้วก็กินแค่ไหนกินต่อเนื่องไหมแบบนี้คะ่ะต้องดูหลายอย่างเลยค่ะที่ว่ามันปวดมันเจ็บน่ะมันทั้งบวมเห็นสัมผัสได้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วที่ว่าลึกข้างในมันเป็นยังไงลองเปรียบเทียบไ้ฟังอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดอาการที่เราเห็นเราก็แก้มันถูกถูกไหมคะแต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็ไม่ได้แก้มันอย่่่่าาาางงออกรททีีเห็นย มันก็จะมีพวกขอ้อขัดขอด้อ ปืดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีในส่วนของอาเจ็บป๊อปแป๊บแล้วก็จะมีปวดบวมแดงร้อนที่เมื่อกี้พูดกันไปก็อกๆแก็บอะไรใช่ไหมคะแต่ในส่วนของที่เรามองไม่เห็นอันนี้ก็คือในเรื่องของกระดูกบางเพราะถ้าข้อมันไม่มีกระดูกมันไม่มีทางดีกระดูกบางใช่ค่ะกระดูกมันบางพอบางเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการกร่อนการแตกได้ด้วยเส้นเอ็นที่มันอยู่ตามรอบข้ออะค่ะกล้ามเนื้ออะไรต่างๆมันก็หย่อนไปด้วยเลยแต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของกระดูกงอกพอร่างกายเราอ่ะมันจะพยายามเหมือนกับว่าซ่อมแซมตัวเ แต่ส้มไม่ถูกไงพอส้มไม่ถูกเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นเหมือนกับส้มแบบงอกๆออกมาคดคสุดท้ายอันนี้ต้องผ่าตัดอย่างเดียวกินอะไรก็ช่วยไม่ได้เห็นรูกไปเลยคือเขาบอกว่าถึงขั้นพิการเลยถูกไหมคะใช่ค่ะแบบนั้นหนอยน่ากลัวมากมูถ้าไม่อยากผ่าตัดจะแดงไงเนี่ยลูกหลานที่ฟังอยู่กลัวพ่อพ่อแม่จะเป็นอย่างนั้นไ่ะก็คือเราต้องเติมเข้าไปค่ะเพราะว่าคือมันเหมือนกับเรามีเงินเก็บอ่ะแล้วเราไม่ยอมเติมกลับเข้าไปสุดท้ายเงินเก็บนั้นมันก็หมดเพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยค่ะถ้าเราจะดูแลข้อเราก็คววรที่่่จะหมมนนเเเตตติดูแแลลข้้้าไปก็ออองงื ด้วยเพราะการใช้มีการใช้ทุกวันเราก็ต้องเติมกลับเข้าไปทุกวันเชื่อว่าคุณผู้ดูอยากเติมอยู่แล้วแหละทุกวันนี้เติมแบบเป็นกำกำเลยไม่รู้จะกินอะไรต่ออะไรก็มา <c oughs> เอาแบบแบบครบจบแบบ,บแบบเอารวมกันเลยเนี่ยมีคําแนะนํำไหมคะทุกวันนี้มีไหมคะคือจริงๆถามว่าถ้ามันครบเลยจบเลยอันเนี้ยก็คือเชียร์ให้กินเพราะมันก็จะเหมือนกับว่ามันมัน,ม,นมันง่ายไงเราก็แบบกินได้เลยถ้าเกิดผู้ผลิตที่เขามีความเข้าใจและใส่ใจในตัวโลกในตัวอะไรมากพอแล้วผลิตอะไรที่มันครบอย่างเงี้ยคะ่ะก็เชียร์ให้ทานเลยแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีแคค่ล อย่างเดียวตามที่เคยมีอยู่ในท้องตลาด <ừ m. S 1> แบบนีน้มันก็จะช่วยได้แค่บางอย่าง <ừ m. S 1> มันก็จะไม่ได้ช่วยทั้งหมดแล้วคอลลาเจนนั้นมันตรงไปที่ข้อไหมหรือแค่ช่วยผิวอย่างเดียว <ừ m. S 1> อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉนั้นคือเราจะต้องเติมในตัวที่มันช่วยเรื่องกระดูกด้วยช่วยเรื่องเส้นเอ็นช่วยอย่างอื่นด้วยแบบนี้น <ừ m. S 1> ค่ะคุณจ๋าพูดมาดีเลยเพราะว่าเวลยูเขาใส่ใจอย,อยู่แล้วที่ผ่านมาก็ใส่ใจเรื่องของการผลิตคอลลาเจนสูตรเก่าออกมาอยู่แล้วอันนี้ตอบโจทย์นกแต่วันนี้เวลยูสูตรใหม่ไททูนะดูแลทั้งข้อต่อแล้วก็กระดูกตรงตัวตรงจุด ตอบโจทย์ครบทุกปัญหายอย่างที่คุณจ๋าอธิบายเลยค่ะใช่ครับวิ type ูคอลลาเจนไทป์ 2+ p l u แคลเซียมสูตรใหม่เนี่ยนะครับทำให้มีการรวมเอาคอลลาเจน3<ม>อย่างไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมวิตามินดีวิตามินซีและสารสก,กัด,ดอื่นๆทั้งหมด8สารสกัดไว้ครบทีเดียวครับใช่เลยแค่ช้อนเดียวนะดูแลทั้งภายนอกภายในอ่ะ8อาการตัวอย่างที่คุณจ๋าอธิบายไปทั้งหมดครบเลย ทั้งภายนอกที่เราเห็นและภายในที่เราไม่รู้โดยเฉพาะเส้นเอแล้วก็กระดูกค่ะให้สรุปรวมอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับสารสกัดที่ช่วยดูแลทั้งกระดูกแล้วก็ข้อต่อมีอะไระบ้างคะคุณจา๋าอย่างนี้ค่ะก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคอลลาเจนอคอลลาเจนเนี่ยก็จะมีเป็นพวกคอลลาเจนเปปไทด์แต่เปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนไททูซึ่งไททูเนี่ยจะตรงไปที่ข้อที่เมื่อกี้บอกไปมันจะไม่ได้ช่วยแค่ผิวอย่างเดียวคราวนี้ตัวอื่นก็จะช่วยเรื่องเพิ่มความหนาแน่นเพิ่มน้ําหล่อเลี้ยงข้้้้้้้้อออออแลวววววกกกกกกก็จะะมมีใในนนนสสส่่่ขงงงงาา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 รรรรรรรทํหยยยเเเเถถดดดดดูไตัิิ เจลตัวที่ถูกเนาะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ไปช่วยเรื่องกระดูกโดยตรงเลยอันนี้ก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมช่วยอยู่แล้วต้องมีอ่าแล้วก็จะมีตัวพวกจมูกทวนเหลืองอันนี้ในคนที่เป็นไวัยทองเขาก็กินกันเพราะว่าจะทําให้กระดูกบางเนี่ยมันลดลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวิตามินดีอันนี้จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการดูดซึมของตัวแคลเซียมของตัวทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยกันทํางานคราวน,นี้กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่3คือเรามีวัตถุดิบให้ร่างกายแล้วมีคอลลาเจนและมี แบบนี้ค่ะหรือตัววิตามินดีเมื่อกี้ด้วยก็สามารถช่วยให้ร่างกายเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นดูดซึมทุกอย่างที่กินเข้าไปได้ดีขึ้นอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเวลยูตอบโจทย์มากเลยสำหรับตรงนี้เวลยูคอลลาเจนไททูตอบโจทย์ทุกอย่างที่คุณจ๋าอธิบายเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณจ๋ามากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราลมาดูนะคะนี่คือรูปแบบของเวลยูคอลลาเจนไททูพลัสแคลเซียมด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูโมเลกุลข้างในและวิธีการนะคะคือเขาออกแบบมาอย่างดีเห็นไหม เป็นฝาเป็นตัวล,ล็อกแบบนี้กลอกเลยแล้วก็เปิดออกมาคืออยากจะให้เห็นโมเลกุลที่เล็กมากๆถึงมากที่สุดเล็กจริงๆคุณค่ะเล็กมากเห็นไหมอ่ะถ้าเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมีให้ดูแบบภาพชัดกว่าเดิมอยู่ทางด้านนี้ด้านหน้าเลยฮะด้านนี้เลยหรือเราอยากจะบอกอย่างนี้คุณผู้ดูค่ะว่าเล็กโมเลกุลที่เล็กเมื่อเปรียบเทียกบกับสินค้าอื่นๆที่เป็นหมวดคอลลาเจนด้วยกันมันจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจริงละเอียดมากค่ะ สิ่งที่ละเอียดก็คือดูดซึมไวชงง่ายไร,ร,ร้สีไร้กลิ่นแล้วก็ช้อนก็เล็กมากเท่ากับว่ากินน้อย<ะ>แต่ได้สรรพคุณมากค่ะและที่สําคัญช้อนเล็กอย่างที่ผมบอกนี่ฮะคุณผู้ชมครับช้อนแค่นีน้ช้อนเดียวเอาอยู่เลยแล้ววิธีการชงก็เนี่ยแค่เท,ท,ทแปบเท่านี้เองแล้วก็คนนะดูดูความลายของเขาจริงคือไม่ต้องกินวันละสองสามช้อนแล้วช้อนเดียวจบได้เลยเล็ก แต่ว่าได้สรรพคุณมากถูกต้นะคะไม่ต้องกินตัวอื่นเสริมให้ยุ่งยากเลยเขามีวิตามินอยู่แล้วมีแคลเซียมลงไปแมกนีเซียมลงไปอยู่แล้วแล้วโอ้คอลลาเจนทั้งสารไพร์อะโดยเฉ <ผม S 2> พาะไททูที่ดูแลเรื่องข้อต่อโดยตรงเลยวันนี้สารสกัดเดียวรวมอยู่ในนี้แล้วนะคะครบ8อย่างค่ะถูกต้องครับเบลยูคอลลาเจนไททูพลัสแคลเซียมเหมาะก,กับคนที่มีปัญหาข้อเสื่อมทุกคนเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเริ่มเป็นเป็นมานานแล้วเป็นเนื้อรังเพราะจะช่วยดูแลทุกปัญหาข้อ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกรวมไปถึงกล้ามเนื้อได้ครบถ้วนครับใครที่กำลังปวดข้อปวดเข่ากินอะไรแล้วไม่หายแนะนำว่าวีวูคอลลาเจนไทป์2พลัสแคลเซียมตัวนี้ลองดูถ้าเกิดว่าหลายคนที่ลองตัวเก่ามาแล้ว สูตรเดิมแล้วลองสูตรใหม่ครับเพราะฉะนั้นคุณต้องลองนะวันนี้บอกเลยนะคะช้อนเล็กมากๆเล็กแค่นี้คุณขาเล็กแค่นี้จริงๆไม่ต้องกินเยอะอวันละช้อนแล้วอย่างที่ผิวบอกว่าสูตรเดิมทานอยู่ทานต่อนะวันนี้เรามีกลุ่มผู้ใช้จริงที่เราให้เขาไปลองสูตรใหม่ด้วยเป็นปุ่มสูตรเดิมนั่นแหละเขาบอกใช้สูตรใหม่แล้วชอบมากๆแต่เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเชิญมาออกรายการว่าความรู้สึกเป็นยังไงและอาการที่บอกเคยกบกบแกลบหายไปอย่างสิ้นเชิงแล้วเรื่องของกระดูกจะเป็นยังไงบ้างถูกต้องเห็นไหม ใส่แล้วใส่แล้วใช้สีไร,รกินเพราะมันกล่นเขาเล็กมากละลายง่ายด้วย